คิดถึงเรื่องเรื่องเก่านะคะ เรื่องเก่าๆที่เคยได้อ่าได้ประสบการณ์มา จะเป็นทุกข์หายฉับพลันก็ได้ค่ะ ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ดรนิตยาภรณ์ สุระสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อยนะคะ ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมานานแล้วนะคะ สิบกว่าปีค่ะ มีช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะ ที่มีอาการของการที่เอาแขนนี่ไขว้ไปข้างหลังไม่ได้ค่ะ โดยที่เราก็ว่าเราเราก็ดูแลดูแลตนเองอยู่นะคะ แต่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจากช่วงหนึ่งที่เราทำงานวิชาการแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ว่าอยู่หน้าจออยู่หน้าจอตลอดเลยค่ะ คิดว่านี่แหละการใช้มือหน้าจอนี่นะคะทำให้เรา เรามีอาการยกแขนไม่ขึ้น ยกไปแล้วก็ไขว้หลังไม่ได้ค่ะ แต่มันเป็นอยู่นานมากเลยค่ะ เป็นเดือนเลยนะคะ แล้ววันหนึ่งเราก็ประชุมวิชาการกัน ประชุมวิชาการกันอยู่สวนป่านาบุญหนึ่งนะคะ ช่วงที่ประชุมก็เลยก็เลยเล่าเล่าให้อาจารย์หมอเขียวฟังด้วยอาจารย์หมอเขียวเป็นประธานที่ประชุมตอนนั้นนะคะ ก็บอกว่า ยกแขนไม่ไม่ได้มา มานานแล้วค่ะ ทีนี้ก็ จากนั้นนะคะ วันต่อมาอาจารย์ก็เอาเอา ขวดนี้ค่ะ นี่ขวดนี้มีหินด้วยนะคะ ขวดนี้มีหินด้วย ขวดที่ใส่หินขวดขวดน้ำ หกร้อยซีซีประมาณนี้นะคะ แล้วแล้วก็มีหินอยู่ในนั้น พอไปชั่งน้ำหนักจะได้ประมาณหนึ่งกิโลค่ะหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็สองขวดนี้ค่ะ มาแล้วทีนี้อาจารย์ก็บอกว่า ใช้ในการทำเป็นดัมเบล <laughs> ทำเป็นการออกกำลังแขนนะคะ ออกกำลังแขนนะคะ ยก ยกให้ทำสองข้างนี้ค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าก็ยกให้สองอันนะคะ สองขวดนี้ค่ะ ก็ได้ค่ะ ได้อุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์ในการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นมานะคะ อุปกรณ์ประยุกต์เนี่ย ที่เราประหลาดใจก็คือพอเรารับมาแล้วก็ยังไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ ยังไม่ได้มีเวลาใช้ใช้เขามากเท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้ก็จะจะต้อง นั่งรถมาจากอำนาจเจริญเอ่อมาจาก มาจากมุกดาหารที่จะมาอำนาจเจริญนะคะ ตอนนั้นน่ะก็พี่น้องจิตอาสาเราขับรถนะคะ เราก็เลยได้อุปกรณ์นี้นั่งทำมาด้วยค่ะ ระหว่างทางเราก็ได้อุปกรณ์มาใหม่ก็เอามาทำนะคะ ที่พบความประหลาดใจคือพอทำพอทำมาระหว่างทางนี่แหละเดินทางมันก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วอ่ะอาการของแขนที่มัน เคลื่อนอ่ะไว้ไขว้หลังไม่ได้นะคะที่จะ พับมานี่ไม่ได้เนี่ยมันก็มันก็หายนะคะ มันก็หายแล้วก็คิดว่ามันยังไม่ใช่เป็นฤทธิ์ของยังไม่ใช่เป็นฤทธิ์ของการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงหรอกนะคะ แต่ว่ามันก็มีพลังที่มองไม่เห็นที่ทำให้เรา มีความรู้สึกว่าอ๋อเราประทับใจกับขวด ขวดที่มีหินขวดนี้นะคะที่เราจะมาเป็นอุปกรณ์ในการที่จะดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้น จนมีความคิดว่าเออช่วงนั้นนะคะมีใครมีใครที่เราได้แนะนำการออกกำลังกายเราก็จะบอกว่านี่ทำเอาเองเลยนะเนี่ยดัมเบล เอามาออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแขนแข็งแรงนะคะก็จะได้ ป้องกันโรคได้ด้วยแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ข้างข้างที่ นั่งรับการบ้านเพราะว่าเขาจะเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ฟังพี่น้องไปด้วยนะคะก็ได้ได้ประโยชน์ด้วยแล้วพอนึกถึงว่าเอ๊ะเราก็มีมีเรื่องนี้นะที่เป็นเรื่องหนึ่งที่เราประทับใจนะคะประทับใจกับ ผลของการประยุกต์ใช้สิ่งที่หาได้ง่ายใกล้ตัวเอามาดูแลตนเองนะคะไม่ต้องไปไปซื้ออะไรด้วยนะคะไม่ต้องไปซื้อหาด้วย คิดว่าหินก็คงพอหาได้ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านของแต่ละท่านนะคะขวดเปล่าก็หาได้ถ้าท่านจะพึ่งตนได้อุปกรณ์ดูแลตนเองอีกแบบหนึ่งนะคะก็ยินดีนะคะกับการบ้านชิ้นนี้ค่ะอนุโมทนาทุกท่านค่ะ
อนุโมทนากับดรนิดหน่อยอย่างยิ่งเลยนะคะ ป้าเนี่ยชอบฟังเวลานิดหน่อยเล่านะคะ รู้สึกว่าเรื่องราวน่าสนใจฟังแล้วเพลิดเพลิน แล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ แล้วพอพอนิดหน่อยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะของเมื่อเราพบกับปัญหานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขโดยเราไม่มองเขาเป็นปัญหาค่ะ มันก็เป็นวิกฤตที่เป็นโอกาส เราไม่เคยเจอประเด็นอย่างนี้ เราก็หาวิธีจนได้นะคะ แถมวิธีวิธีที่เราเอามาใช้ก็จะเป็นวิธีอะไรที่พึ่งตนเรียบง่ายใกล้ตัวแบบชนิด ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถเอามาแก้ประเด็นหรือแก้ปัญหาเราได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปต้องทำอะไรยุ่งยาก สิ่งหนึ่งก็คือถ้าเรา ถ้าเราทำอะไรได้รวดเร็ว คือคือในในท่านั่งอะค่ะท่านั่งที่อยู่นานๆเนี่ยนะคะ นอกจากพิษความร้อนที่ทำให้เกิดอาการเกร็ง พอเกิดอาการเกร็งเขาก็คือการไหลเวียนเนี่ยมันไม่ไม่ไม่สะดวกก็เลยทำให้เกิดมีอาการเหล่านี้นะคะ พอเราเราใช้น้ำหนักอะค่ะ เขาก็จะสามารถที่จะทำให้มีการคลายของกล้ามเนื้อยิ่งทำซ้ำๆซ้ำๆพอการไหลเวียนดีก็เลยทำให้อาการเนี่ยหายไปได้เพราะว่าไม่ได้เป็นจนกระทั่งกลายเป็นผังผืดแล้วค่ะถ้ากลายเป็นผังผืดแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้อีกแล้วก็ผลของการที่ ดรนิดหน่อยเนี่ยได้มีมีอาการทางกายนะคะแล้วก็เกิด ขวดใส่หินเนี่ยค่ะตอนนั้นพวกเราจิตอาสาก็จะไปเก็บหินมาใส่ขวด ยังจำได้ว่ายังได้เก็บหินใส่ขวดแล้วก็เอาเอากลับมาบ้านแล้วก็ใช้บางทีมัชชิ่งก็จะจะจะใช้ถือเพราะว่า กล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงมากขึ้นได้ถ้าเราเพิ่มน้ำหนักให้เขาให้เขาทำงานระหว่างนั้นนะคะแต่ต้องไม่ไม่ให้อ่ามากเกินไปนะคะมากเกินไปก็คือรู้สึกไม่สบายค่ะเราสามารถที่จะเพิ่มได้ทุกส่วนนะคะให้ส่วนเหล่านั้นเนี่ยทำงานหรือทำกิจกรรมปกติด้วยน้ำหนักให้เขารับภาระน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นค่ะจะสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงกล้ามเนื้อที่ที่แข็งแรงจะทำให้ข้อต่อและกระดูกเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกได้มากขึ้นค่ะค่ะ ก็ มีเพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะมีท่านอื่นจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มไหมคะเห็น น้องแก้วพยักหน้า
ป้าหมอพูดไปหมดแล้ว เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะในค่ายนะคะ
ตายแล้วขอโทษเอาคืนเอาคืนเก็บเก็บกลับหมดแล้วให้ให้แก้วพูดใหม่
ก็คือก็คือว่าในค่ายอะค่ะ มีช่วงหนึ่งค่ะ หินขวดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่นิยมมากนะคะ ก็ แบบว่าเดินเร็วไปด้วยก็จะต้องมีหินสองขวดนะคะ
อืม
ก็ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า แล้วก็เห็นด้วยกับป้าหมอนะคะว่าเวลาที่ดรนิตยาพรเนี่ยค่ะเล่าอะไรนะเราจะมองเห็นภาพเลยมันเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ขอออกความเห็นด้วยคนค่ะ ฟังพี่นิดหน่อยเสร็จ
ยินดีเลย
พอฟังพี่นิดหน่อยเสร็จอยากได้ <laughs> อยากได้หินสองอันน่ะ แต่แถวบ้านไม่มีหินเลยค่ะ แต่แต่จะบอกว่าเคยฟังพี่นิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะ ไม่สนใจนะคะ แต่รู้สึกว่าพอฟังครั้งเนี้ย รู้สึกอยากได้ดัมเบลหินเลยอะค่ะ แต่จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่พี่นิดหน่อยได้ผลด้วย น่าจะเป็นเรื่องหินด้วยไหมคะ เพราะเพราะเขาก็เย็นด้วย มันก็เลยดี ขอบคุณค่ะ
เป็นเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้นวัตกรรมการดูแลตนเองมาอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะ แต่ตอนนั้นบอกว่าเอ๊ะเราพูดเยอะในค่ายไม่ได้ เดี๋ยวหินจะหมดค่าย เพราะเพราะเพราะมีการเก็บหินละแวกนั้นนะคะ เอ่อกลับด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหินจะหมดค่ายค่ะเพราะพี่น้องก็จะแบบคนละสองท่านละสองขวดสองขวดค่ะประชากรก็ประมาณร้อยสองร้อยท่านต่อหนึ่งค่ายอะค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันจะมีการก่อสร้างแล้วก็จะมีกองทรายใช่ไหมคะเราก็จะไปเลือกค่ะเราก็ไม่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 ใช่ว่าหยิบอะไรมันต้องเอาแบบชนิดที่สามารถใส่เข้าไปทางปากขวดได้ใช่ไหมคะเราก็จะคัดหินอันนี้สวยสีสวยดี
ค่ะ
<laughs> เรียบดี <laughs> กว่าจะเต็มขวดก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าณณปัจจุบันนี้เขาก็ยังวางอยู่ในตู้โชว์ที่อยู่ ใกล้มือค่ะก็ยามที่ต้องการใช้เขาช่วยได้จริงๆนะคะเวลาเราไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะช่วยทำให้มีการเหยียดของกล้ามเนื้อได้ดีกว่าที่เราจะใช้แค่น้ำหนักมือเราเฉยๆนะคะ
ค่ะตอนนี้ปลอดภัยนะคะเราพูดในในห้องซูมนี้พี่น้องจะมีหินบ้านใครบ้านเราเลยนะคะ
ใช่
<laughs> ค่ะ
น้ำก็ได้นะคะถ้าไม่มีหินก็ใช้น้ำก็ได้เหมือนกันเขาก็ให้น้ำหนักเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ มีออนวิภาจะร่วมส่งการบ้านด้วยค่ะเชิญค่ะ
มี
กราบคารวะอาจารย์